สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดในช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดีนะคะ วันนี้พี่จี๊ดพามาชมรถเป็น Nissan Kicks e-power นะคะ ขับด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องเสียบชาร์จนะคะ คันนี้จะเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ก็คือราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดพาไปชมเนาะ แต่ว่าพี่จี๊ดบอกโปรก่อน โปรตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น ดาวนะคะ ดาวน้อยนะคะ เพื่อจะผ่อนน้อยก็คือดาวที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะสำหรับเดือนนี้เนาะเป็นเดือนพฤษภานะคะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับ สามร้อย กว่าบาททั้งหมด หกสิบ เดือนนะคะ เป็นโปรแกรมบอลลูนนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ Kicks E จัดแล้วเนาะดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สี่สิบแปด เดือน ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวพี่จี๊ดพาไปชมว่าคันนี้มีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อะไรบ้างจ้า ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แบบนี้นะคะ มาด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะเป็นเรื่องของล้อแม็กกับยางนะคะ แม็กเนี่ยจะเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะคะ เป็นแม็ก standard ของโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าเงาพ่นกับสีเทาตัดกันแบบนี้เนาะ ยางเป็น Continental นะคะ เป็นยาง สองศูนย์ห้า นะคะส่วนกระจกมองข้างนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ คันนี้เราตก คันนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool รอบคันนะคะ บานหน้าเต็ม แล้วก็ส่วนคิ้วกันสาดเราติดตั้งเพิ่มให้นะคะ รถรุ่นนี้จะมีกุญแจ Intelligent Key แล้วนะคะ เราสามารถเอากุญแจไว้ที่ตัว แล้วก็กดปุ่มที่ตรงมือจับก็สามารถเปิดปิดประตูได้เหมือนกันค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ส่วนไฟด้านท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะไม่มีทับทิมตรงกลางเนาะ จะเหมือนกับพวกคลิกตัวรองท็อปอะค่ะ ตัว V ส่วนเซ็นเซอร์ถอยเราก็มีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ พวงมาลัยของรถคลิกในรุ่น E นะคะ ก็จะเป็น multifunction นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นตัว control เครื่องเสียงนะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น cruise control แล้วก็รับโทรศัพท์แบบ hands-free ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนเบาะนั่งนะคะ เดิมๆของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ลูกค้า request อยากได้เบาะหนังก็ติดตั้งเพิ่มได้นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำตรงกลาง แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสีเทานะคะ รวมถึงตัวเท้าแขนก็หุ้มสีเทาให้ และก็คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีเทาแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนแผงประตูนะคะ ที่เป็นผ้าเราก็หุ้มหนังสีเทาให้เช่นกันแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนไฟส่องพื้นเท้าเนาะจริงๆรุ่นนี้จะไม่มีนะคะก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะแล้วก็ รถรุ่น Kicks E นะคะจะเป็นวิทยุแบบธรรมดานะคะแต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นจอ Android นะคะเก้านิ้วเราก็ติดตั้งเพิ่มได้นะคะแบบนี้เลย อย่างกรณีถ้า เราอยากจะได้กล้องถอยนะคะเราก็ เห็นไหมคะจะเห็นชัดเจนเลย เนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะใช้ตัวพวกฟังก์ชันอื่นไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Google สามารถใช้งานได้เนาะ แบบนี้นะคะแล้วก็ มีพวกฟังก์ชันต่างๆเยอะมากนะคะ จริงๆติด Android ก็ดีนะคะเพราะว่าลูกค้าใช้ได้งานได้เยอะกว่าถ้าเกิดเป็นวิทยุโรงงานก็จะเป็นวิทยุธรรมดา แล้วก็อันนี้ก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วย แล้วก็ส่วนในเรื่องของโหมดต่างๆของคอนโซลกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นโหมดขับขี่ทั้งหมดสามโหมดก็มีเหมือนปกติเลยนะคะก็คือจะเป็น normal เอ่อ eco หรือว่าจะเป็นตัว sport ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะมีตัว อี วี นะคะเพื่อทำให้การขับขี่แบบสนุกสนานโดยใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก็มีนะคะแล้วก็มี auto brake hold แล้วก็มีเบรกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะแบบนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะคะเหมือนกันทุกรุ่นนะคะตั้งแต่ Kicks E เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จี๊ดพาไปดูที่นั่งเบาะสองตอนหลังนะ ส่วนเบาะนั่งหลังนะคะเราก็หุ้มให้เหมือนกับคู่หน้านะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับสีเทาแบบนี้เนาะ จริงๆ Kicks E นั่งสบายนะคะแบบนี้เลยนะคะก็ไม่ติดกับเบาะข้างหน้าด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซีเรียสกับพวกฟังก์ชันเยอะแยะนะคะแล้วอยากได้รถขับไฟฟ้าที่ไม่ต้องชาร์จราคา เจ็ดแสน กว่าบาทพี่จี๊ดว่าน่าจะตอบโจทย์นะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจะมาย้ำโปรนะคะ Kicks Nissan Kicks ตัว E นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่วนโปรตอนนี้เดือนนี้ของพฤษภานะคะก็คือใช้เงินดาวน้อยเพื่อจะผ่อนน้อยนะคะก็คือใช้เงินดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะแล้วก็ผ่อนเดือนละหมื่นกับสามร้อยกว่าบาท เป็นประมาณหกสิบเดือนนะคะเป็นโปรแกรมบอลลูนนะคะส่วนที่ลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะปกติ Kicks E จะไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนพฤษภานี้เราจัดให้นะคะถึงสี่สิบแปดเดือนนะคะเพียงแต่ว่าลูกค้าต้องใช้เงินดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักหาพี่จี๊ดตามเบอร์ในคลิปนี้ได้นะคะแล้วก็ฝากลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จี๊ดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ